สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ เรามาคุยกันเรื่องโดรนกันต่อไปนะครับ ถ้าเราซื้อพวกโดรนนี่นะครับวิทยุเนี่ยครับ เราก็ยังบินไม่ได้นะครับ ยังไงบินไม่ได้ครับ เพราะว่า มาดูรีโมทครับ เราประกอบเรียบร้อยนะครับ มาดูรีโมท มาดูรีโมทกันนี่ครับ ปุ่มเขามียังไงบ้างนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราเล่น แบบรีโมทแบบนี้นะครับเวลาเราจะขับนะครับเราต้อง หันเอาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านแบนๆเนี่ยครับ ตั้งขึ้นแบบนี้นะครับ แบนๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชม เขาจะรับสัญญาณได้ดีนะครับ อย่าเอาตรงแบบนี้นะครับ ตรงแบบนี้ไม่ได้นะครับ ตรงแบบนี้ไม่ได้ครับ เขาจะรับสัญญาณไม่ดี เขาจะรับสัญญาณอยู่ด้านข้างเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ด้านข้างทีนี้ละต่อไป จะปุ่มตรงนี้คืออะไรนะครับ เมื่อเราได้คู่มือมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ได้คู่มือมาแล้วเราก็ต้องมาแปลภาษาอังกฤษครับ แปลยังไงครับนี่ครับ เราก็มาวาดรูปแบบนี้ครับ มาวาดรูปให้เป็นรีโมทอย่างนี้ครับ เพื่อง่ายต่อการเรา ดูเราไปเล่นสนามนะเราบางครั้งเราก็ ไม่สามารถที่จะ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ไม่สามารถที่จะจดจำได้นะครับ ยิ่งเราอายุมากในจดจำไม่ได้ครับ ปุ่มตรงไหนเป็นตรงไหน ปุ่มตรงนี้เป็นตรงนี้นะครับ มันมีรุ่นนี้ครับ ไอ้เจ้ารุ่นนี้มันมีหลายปุ่มครับเนี่ยครับ นี่ครับท่านผู้ชม 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ ท่านผู้ชมดูครับ มันมีเยอะแยะไปหมดครับ ปุ่มถ่ายรูปปุ่มถ่ายรูปก็อยู่ตรงไหน ปุ่มถ่ายรูปก็อยู่ตรงนี้นะครับ พอรีโมท แต่ละรุ่นเขาจะไม่เหมือนกันนะครับ ปุ่มตรงนี้จะไม่เหมือนกันครับ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับ ถ้าเป็นรุ่นหน้าตาแบบนี้ก็ จะได้รีโมทมาที่ว่าคล้ายๆกันแบบนี้นะครับ รุ่นนี้ราคาถูกครับ ราคาไม่ถึงพัน 1,000 มีทอนนะครับ เรามาดูกันครับ เดี๋ยวเราจะมา พูดคุยกันทีนะว่าเราแปลยังไงนะครับ เราไม่เก่งภาษาอังกฤษนี่ เราจะแปลอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ยกไปนะครับท่านผู้ชม ไปจุดไป ตัวนี้ก็มีกล้องครับ แต่กล้องก็ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับ เพราะราคาถูก แต่เอามาเล่นๆได้ครับ แต่ถ้าจะเป็น ถ้ามา เป็นวิดีโอแบบภาพสวยงามยังไม่ได้ครับ ตัวนี้นะครับเจ้าตัวนี้นะครับ ยังไม่ ภาพออกมายังไม่สวยเท่าไหร่ครับถือว่าเอามาเล่นๆได้ครับถ่ายภาพเล่นได้ครับแต่ถ้าจะเอามาอาจเป็นเรื่องเป็นราวเป็นงาน นี่ไม่ผ่านนะครับยังไม่ผ่าน มาเล่นได้นะราคาเท่านี้นะครับ ราคาไม่แพงราคาเขาไม่ถึงพันนะครับ 1,000มีทอน เดี๋ยวทีนี้มาดูเจ้าตัวนี้ครับนี่ผมก็ซื้อมานะครับ แต่ซื้อมาไม่กี่วันเนี่ยครับยัง วันที่เท่าไหร่นะผม ยังไม่ได้จดเลยนะ แล้วก็ลืมไปเนาะ ตัวนี้สินค้ามาเมื่อ วันจันทร์เนี่ยครับวันจันทร์ที่เท่าไหร่ครับวันที่16ประมาณนี้ครับ ไม่ใช่นะที่16นะไม่ใช่ขอโทษที วันที่สองวันนี้เดือนพฤศจิกาแล้วเนาะวันที่2ดูเจ้าตัวนี้ครับ เขาให้มาอะไรมาบ้างนะครับ มาดูกันครับ เขาให้อะไรมาบ้าง มีคู่มือครับนี่ครับ ในคู่มือนี่ครับ เยอะแยะไปหมดครับคู่มือ ถามว่ารุ่นอะไรนะครับ รุ่นอะไรวันนั้นผมรีวิวไปทีแล้วครับ ผมจดไว้แล้วครับ พอดีว่า เราไม่ทราบข้อมูลอะไรสักอย่างครับเรื่องรุ่นนะครับ เพราะกล่องเขาเขียนมาแล้วก็ มาเช็คดูแล้วก็ตามที่ YouTube ท่านอาจารย์หลายๆท่านได้รีวิวก็ เขาไม่มีครับไม่มีรุ่น ก็เลยผมก็เลยไปเห็นอาจารย์ท่านหนึ่งครับรีวิว รุ่นนี้นะครับหน้าตาแบบนี้ครับรีโมทแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวดู แบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัวโดรนก็ เป็นอย่างนี้นะครับ แต่มันมีจุกนะครับ จุก มีจุกใส่อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมในพัดเนี่ยครับ อาจารย์ตัวนี้นะครับผมว่า ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับก่อนที่เราจะ ลงเล่นเราก็แกะออกก็ได้ครับผมว่านะเพราะผมหายไป2ตัวแล้วครับ มือแกะออกได้ครับนี่ครับ แกะง่ายนะครับ มันมาลื่นครับพอดีกดไปแกะออกก็ได้นะครับตัวนี้นะ เอาแกะออกแล้วก็เอาไขควงแกะออกได้เพราะว่าเวลาเอาไปเล่นมันหายครับ ไปถูกใบบ่มใบไม้หายไป2ตัวครับเหลือนี่2ตัว นี่ครับ นี่นะครับ นี่ผมกดให้ดูครับ กดเข้าไปง่ายนะครับ แต่แกะออกก็ยังได้ <laughs> หายไป2ตัวครับแต่เขาก็มีแถมแต่ผมไม่ใส่แล้วเวลาฝึกเล่นไม่ต้องใส่เอาเรามาคุยกันว่า เราจะเล่นอย่างไรนะครับเมื่อได้รีโมท มาแล้วนะครับดูหน้าตาแยกออกมา แยกหน้าตา ถามว่าตัวนี้ นี่ครับเขาเรียก GPS โดรนนะครับ GPS โดรนรุ่นนี้คือรุ่นอะไรนะครับรุ่นนี้ผมได้มาแล้วครับได้รุ่นมาแล้ว รุ่น DM 107S นะ10รุ่น DM 107S นะครับ S นะครับ GPS นะครับ บางค่ายก็ขายอยู่ที่จำหน่ายอยู่ที่ 2,500 บางค่ายนะครับ แต่ผมก็ได้มา 2,650 นะครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไรครับเราพอ ราคาขนาดนี้เราสามารถที่จะ ซื้อมาเล่นได้ครับเราพอใจครับเราพอใจบางค่ายก็ถูกบางค่ายก็อาจจะราคาก็เพิ่มขึ้นไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม แต่มาดูตรงนี้ครับ นี่เขาให้แอปมาเยอะแล้วครับนี่ครับ1 2 3นี่ก็แอป นี่ก็แอป ภาษาจีนแอปมีทั้งภาษาอังกฤษนะครับ เราก็เอา กดเข้าไปที่ ไลน์นะครับ เข้าไปที่ไลน์เดี๋ยวนะ เข้าไปตรงนี้ไลน์แบบนี้นะครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วเราก็ไปกดตรงมุมนี้นะครับ มุมนี้ครับ นี่แบบมุมนี้ครับมันเป็นปุ่มนี้ครับก็ส่องเข้าไปในแอปเลยนะครับ ส่องไปทุกตัวทุกตัวทุกตัวตัวนะครับ ส่องไปทุกตัวมันมีเท่าไหร่ก็ส่องไปหมดนะครับ แต่มันอยู่ในแผ่นนี้ครับ รุ่นนี้นะครับมันอยู่ในแผ่นนี้คือตัวที่3นี่นะครับ พอส่องไปในตัวที่3เนี่ยนะครับท่านผู้ชม สมมติส่องไปสมมติเราเล่นอย่างนี้จริงๆแล้วไปตัวที่3เดี๋ยวนะ ไหนตัวไหน ตัวที่3เนาะตัวที่3นี่ตัวที่3นี่ ตัวที่3มือผมไม่เที่ยงครับ เอาไปว่าตัวที่3ก็แล้วกันนะพอดีผมแล้วก็แตะเข้าไปนะครับ แตะเข้าไปถ้าได้แล้ว คือเราก็ส่องไปทุกตัวแล้วครับ เสร็จแล้วเขาจะขึ้นยังไงแล้วครับท่านผู้ชม เขาจะขึ้นแอป จากตัวนี้นะครับเขาจะขึ้นแอปว่า มันจะอยู่ที่ Play Store นะเข้าไปที่ Play Store นะครับ กดไปที่ Play Store แบบนี้นะครับ เขาจะไปอยู่ในแอป อยู่ใน Play Store นะพอดีผมบันทึกแอปไปแล้วนะครับแอปตัวไหนนะครับ นี่ครับ H Fun Pro นะครับนี่นะครับ H นะครับ H Fun Pro นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เขาจะขึ้นแอป ตัว H Fun Pro นะครับตัวนี้ครับนี่ขึ้นแบบนี้ ในหน้าตาเขาจะขึ้นแบบนี้ครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เดี๋ยวก่อนนะครับผมจะกลับพยายามให้ท่านผู้ชมได้ชอบชม นี่นะครับ H Fun Pro นะครับ เราเข้าไปมันก็จะเข้าไปมันก็จะมี นี่กดเข้าไปนี่มันก็จะมีหลายๆ นี่เล่นอะไรนี่ครับ จะได้แอปตัวนี้ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเรื่องภาษาในการเล่นนะครับ เรื่องภาษาเขาจะมีแบบนี้ครับคู่มือแบบนี้นะท่านผู้ชม เสร็จแล้วเขาก็จะมีแต่ภาษามีภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับภาษาอังกฤษเราภาษาจีนเราอ่านไม่ได้ครับเราไม่เข้าใจครับมันเป็น ศัพท์ทางช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับนี่ครับ นี่นะครับ แล้วเราจะเข้าใจอย่างไรนะครับมาดูครับ มาดูหัวข้อนะครับท่านผู้ชมจะเข้าใจ จะอ่านศัพท์นี้ได้อย่างไรนะครับมันมีอยู่ตรงนี้ครับ ผมจะมาให้ดูนะครับ มาเข้ากับกดรีโมทก่อนนะครับแล้วก็ไปกดที่ การเล่นนะเปิดรีโมทก่อนแล้วไปเปิดเครื่อง อันดับ2แล้วก็ตั้ง3ให้ตั้งเครื่องตรงๆไว้นะครับตรงกับพื้นราบนะครับ เสร็จแล้วเขาก็บอกว่า กดข้างบนนะ calibrate เนี่ย calibrate ทีนี้เราข้างบนนี่เรา ไม่เข้าใจนะจะว่ายังไงครับ เราก็เข้านะครับมันมีหัวข้อตรงนี้นะครับท่านผู้ชม มันมีหัวข้อ อย่างหัวข้อว่า นี่นะภาษาอังกฤษนะครับ อย่างจากตัวนี้นะครับสี่ตัวนี้นะครับนี่เขาจะเขียนข้างบนนี้มันครับภาษาอังกฤษเนี่ยครับ เราเขียนเราแปลไม่ได้อ่านไม่ได้ไม่เป็นไรครับมันมีครับมันมีการเล่นแบบนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับมันมีแอปตัวนี้ครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับแอปแปลภาษานะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ แอปตัวนี้นะครับแอปแปลภาษาแอปตัวนี้นะครับ แอปตัวนี้นะครับ แอปมันชื่อแอปอะไรนะแปลภาษานะครับเห็นว่าแปลภาษาข้างล่างนี่นะครับ แปลภาษาตัวนี้นะครับกดเข้าไป จากตัวนี้นะครับแอปตัวนี้แหละครับ เสร็จแล้วเขามีที่ปากกาเนี่ยนะครับเราก็กดไปที่ปากกานี่นะครับ เสร็จแล้วเขาให้เขียนเราก็ เดี๋ยวก่อนนะครับเขียนยังไงมันจะขึ้นแบบนี้แป้นเขาขึ้นแบบแป้นแม่พิมพ์ก็แป้นแม่พิมพ์แบบนี้นะครับ เสร็จภาษาก็จะขึ้นแล้วก็เราก็ไปดูภาษา อังกฤษนะครับภาษาอังกฤษนะครับนี่ครับ เสร็จแล้วเราก็ พิมพ์เข้าไปเลยครับ นี่ครับ ตัวพวกนี้เราพิมพ์เข้าไปเลยครับเสร็จแล้วก็จะแปลเป็นภาษาไทยขึ้นมาเลยครับ นี่ จับโดนหมุนจับอะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่นะครับ อันนี้นะครับแล้วเราก็พิมพ์เข้าไปครับ พิมพ์เข้าไปในนี้เลยนะครับพิมพ์เข้าไปในแอปเดี๋ยวแอปก็จะแปลให้นะครับ แล้วก็แอปนี่พวกนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับเราก็มันก็จะขึ้นภาษาไทย ไทยเป็นอังกฤษใช่ไหมครับเราบางครั้งก็อังกฤษก็ได้กลับไปกลับมาได้นะครับแตะตรงนี้นะครับ แต่เราก็ให้ไทยเป็นภาษาอังกฤษครับ หรืออังกฤษเป็นไทยก็ได้นะครับนี่ครับกลับหัวกลับท้ายได้กันได้หมดนะครับแอปตัวนี้นะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้น ถึงแม้เขาจะมีคู่มือเป็นภาษาอังกฤษแต่เราก็แก้ปัญหาได้ครับ เข้าไปที่แอปแล้วก็เขียนเป็นภาษา แปลเป็นภาษาไทยออกมาครับ เราก็เมื่อในภาษาไทยออกมาแล้วเราก็มาจดตรงมาบันทึกตรงนี้ไว้นะครับ โหมดการบินรอบทิศทางเราก็จดไว้ครับ มันจะแปลให้เราเราก็จดไว้นะครับ อย่างนี้เขาก็ กดถ่ายรูปและวิดีโอเนี่ยครับก็มีครับนี่ครับ ฉะนั้นเราก็ ยังอย่าเพิ่งฝึกบินนะครับ2 วันนี้ก็ต้องมาเช็คดูก่อนนะครับมาไล่ตัวนี้ก่อนครับให้เข้าใจก่อนนะครับ เพราะว่า บางครั้งเราพึ่งใครไม่ได้ครับ <laughs> บางครั้งเราก็ไปดูที่รีวิวใน YouTube นะครับมีเหมือนกันครับเป็นบางอาจารย์มีเหมือนกันแต่บางครั้งมันก็ กดหายากอยู่เหมือนกันครับกว่าจะได้เจอครับกว่าจะได้เจอที่เป็นรุ่นเรานะครับรุ่นอย่างนี้นะครับ รุ่นอย่างนี้นะครับ รุ่น เมื่อสักครู่ผมว่ารุ่นเลยนะ DM 107S นะครับโอ้ก็ถูกร้องครับ นะครับคลิปนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ กดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับบ๊ายบาย